ฮะแต่ว่าดูภาพเอาแล้วกัน ไม่รู้จะบอกยังไงจะบอกว่าที่นี่เกทับที่อื่นแล้วกันนะเยอะกว่าเขาเลย อ่ายืนเลยครับยืนแล้วถอดรองเท้านะครับผม น้ำแพ็คใหญ่ๆคุณแม่เดี๋ยวยกชนบาทนะอ่ายกไม่ชนบาทเดี๋ยวบาทล้มอีกยกแตะบาทเฉยๆแตะบาทนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกศิษย์เอาไปนะฮะ ของชิ้นใหญ่ๆนี่โอ้โหหนูน้อยครับนี่มาใส่บาตรแต่เช้าด้วยนี่โอ้ ใส่หมวกมิกกี้เมาส์สวยงามเลยนะฮะมา โอ้โหยืนรอกันนี่พระอาทิตย์กำลังจะทอแสงขึ้นมาแล้วนะฮะบริเวณสนามหญ้าสนามบอลแห่งนี้นะฮะ โอ้สวยงามจริงภาพบรรยากาศแบบนี้ คุณแม่ใส่บาตรยัง ยังเลยครับไปต่อโน่นท้ายแถวเดินอ้อมไปเลย เดินอ้อมไปเลยจ้ะค่อยๆเดินไม่ต้องรีบจ้ะไม่ต้องรีบคุณแม่อ่าถือไม้เท้ามาเลย ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินยังทันอยู่ครับทันทันทันอ่าค่อยเดินพี่พี่ลุงพาพาคุณแม่เข้าไปหน่อย ท้ายแถวอยู่ตรงไหนอ่าเดี๋ยวให้คณะติดตามพาไปนะฮะ อ่าขอเบียดหน่อยก็ได้เบียดตรงไหนตรงไหนมีช่องเบียดให้คุณแม่เขาหน่อยคุณแม่ขาไม่ดีอ่าท่านยังไม่ต้องเดินไกล แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งบุญกันไปนะฮะ โอ้โหเมื่อยมือดีจังเลยนะฮะวันนี้พอดีใช้ไม้ ใช้ขาตั้งกล้องนะฮะเราไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ ไลฟ์กันอยู่สองช่องเลยทั้งเพจทั่วไทยนิวแล้วก็ช่อง YouTube ช่องทั่วไทยนิวด้วยนะฮะที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ สำหรับสถานีทีวีต่างๆนะฮะรวมถึงสถานีทีวีออนไลน์นะครับที่ หลายๆวันเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มาดึงสัญญาณเอาของเราไป stream ออกอากาศนะฮะเราก็ยินดีนะฮะ ดึงสัญญาณไปได้เลยนะฮะอนุญาตนะครับ เราต้องการนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ศาสนาพุทธอยู่แล้วนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นผมนำเสนอฟรีรวมถึงทีมงานผมที่ เดินไลฟ์สดอยู่กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ตลอดทั้งวันก็สามารถที่จะดึงสัญญาณของเราไปออกอากาศได้นะฮะมุมภาพไหนสวยๆสามารถที่จะดึงไปออก ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวลิขสิทธิ์จะโดนฟ้องไม่ต้องกลัวว่าต้องมาซื้อนะครับ เราให้กันฟรีๆเลยนะฮะผมเคยประกาศไปแล้วแล้วก็โพสต์ไปแล้วหน้าเพจด้วยนะฮะ ใครจะดูดคลิปไปลง YouTube เราก็ยินดีนะฮะไม่ได้ว่านะฮะไม่ขายด้วยนะครับ ขอให้ให้เครดิตทั่วไทยนิวอย่างเดียวนะฮะอ่าคุณดูดคลิปเราไปลง YouTube สร้างรายได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงสามีนะครับ ก็ ถือว่าผม ดีใจด้วยนะฮะ แต่ขอให้ ให้เครดิตทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ ให้รู้ว่าวันนี้ทั่วไทยนิวเรานำเสนอเรื่องราวของตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะพระธุดงค์สายป่าวัยเจ็ดสิบสามปีเจ็ดเดือนกว่าๆนะฮะ นะวันนี้นี่นะครับความศรัทธาหลั่งไหลกันมามากถ่ายแล้วออกเลยครับพี่ครับถ่ายแล้วออกหน่อย <laughs> ถ่ายแล้วออกบ้างนะครับมา ขอบคุณเครื่องเสียงนะฮะเพราะๆนะครับเสียงใสๆให้หลายคนเนี่ยเป็นพันสองพันคนได้ ฟังเสียงการให้พรของตาบุญชื่นนะครับผ่านทางน้ำนะฮะ คุณน้ำเนี่ยอยู่ตำบลโคกสง่าอำเภอพลเนี่ยนะฮะแหมเอาเครื่องเสียงมาช่วยฟรีๆสองสถานที่แล้วนะฮะ ต้องขอบคุณมากเลย ขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยด้วยฮะทักหลายๆหน่วยนะที่มาช่วยกันนะครับ รวมถึงเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนัน และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับของเพจทั่วไทยนิวแล้วก็ที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวนะฮะ คุณพ่อถอยหลังไปหน่อยรองเท้าเอารองเท้าหลบหน่อย
เก็บรองเท้าด้วยค่ะเก็บรองเท้าด้วยเก็บรองเท้าด้วย
อ่า
อยู่ในแถวเลยค่ะอยู่ในแถวเลยนะคะ
พ่อถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยอย่าซ้อนกันอย่าซ้อนกันอย่าซ้อนกันอ่านั่นแหละครับนั่นแหละ
ช้าๆนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับ
แหมคุณวินี่ วันนี้หน้าใสแต่เช้าเลยนะฮะ ตั้งแต่ได้ใบกระท่อมมานี่โอ้โหขยันขันแข็งจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่อยู่โคราชเนี่ยกระท่อมขาดนะโอ้โหทำงานเสื่องเลย
นั่งนะไม่ต้องนั่ง
แหมพอเข้าเขตขอนแก่นได้ใบกระท่อมข้างทางขายไปเมื่อวานนี้โอ้โหวันนี้เนี่ยขยันขันแข็งนะฮะ
โฆษณาไปกระท่อมไปแล้ว
อ่าอ้าวเขาเป็นถูกกฎหมายแล้วกระท่อมอ่ะไม่ผิดกฎหมายคุณวิก็เป็นเบาหวานอยู่ เขากินแก้เบาหวานวันหนึ่งประมาณสิบใบ
ความดันลงไหมพี่
โอ้นี่ฮะน้ำดื่มเป็นแพ็คนะฮะไม่ต้องใส่นะฮะเอาแตะบาทท่านอ้าวคุณพี่อย่าขวางทางท่านถ่ายรูปซูมเอา ซูมเอาเอาไปตัดหน้าเขาอีก ได้จ้ะได้จ้ะ ถอดรองเท้าด้วยนะเหยียบเดินหน้ามาจ้ะเหยียบเดินหน้ามา
ครับอยู่แล้วครับ
อ้าวเดี๋ยวนี้ต้องพูดเพราะนะฮะว่าโดนตำหนิติติงมาบอกว่าโอ้โหบิ๊กบังพูดไม่เพราะเลยพูดไม่มีหางเสียงเลยแหมเราก็ไม่ใช่พระเอกลิเกใจพูดจ๊ะจ๋าค้าขากันตลอดก็ไม่ไหวนะฮะแต่ว่าเราก็ พูดแบบนี้แต่เราก็มีจิตใจที่งดงามแล้วกันเอางี้อ่าชมตัวเองซะหน่อย
ศูนย์ศูนย์หนึ่งซุมระยองอ่ะ
อ่า
เสียงพี่เสียงเดียวกันเลย
นะครับ โอ้โหนี่ฮะสิ่งของต่างๆนี่นำมาถวายโอ้โหอะไรฮะเนี่ยเอาอะไรมาถวายเนี่ย โอ้มีทั้งซุปไก่สกัดมีทั้งรังนกโอ้โหใส่บาตรเหลือแล้วอย่าลืมใส่ให้ลูกศิษย์ด้วยนะ <laughs> แน่นอนนะฮะนานๆจะเห็นนะฮะนำเครื่องดื่มซุปไก่สกัดหรือว่ารังนกนี่มาถวายนะฮะแม่ ไม่ธรรมดานะฮะ อ่าค่อยๆใส่ค่อยๆใส่โอ้ อ่าโอเค คุณแม่จะใส่ใช่ไหมยืนตรงนี้ยืนเข้าแถวเขาอ่าพอพอ อ่าถ่ายรูปออกหน่อย ถ่ายรูปออกนิดนึงอ่าคุณแม่ยืนเลยยืน อันนี้ใส่เปล่า
ใส่เสร็จแล้ว
ใส่เสร็จแล้วหลบให้เขาก่อนเดี๋ยวหลบให้เขาก่อนแป๊บนึงเออ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเอาใส่เดินเข้าไปเลยเร็ว
เดินเดินเดิน
อ่า ใส่ยังครับใส่บาตรยังใส่แล้วเหรอ
หมดหรือยัง
หมดแล้วหมดแล้วอ่าเนี่ย นี่นี่คนหนึ่งคนหนึ่ง
ไปเลยครับ
โอ้โหดอกไม้นี่เยอะเลยนะฮะ ก็เป็นความศรัทธาของคนนะที่นำดอกไม้มาถวายแต่ว่าในเส้นทางธุดงค์เนี่ยถ้าเปลี่ยนดอกไม้เป็นน้ำดื่มได้จะดีที่สุดนะฮะทิ้งกันวันหนึ่งเป็นคันรถเลยผมเสียดายเงินแทนมากนะฮะ ถวายยังเร็วต้นต้นเร็ว อ่านิมนต์ครับนิมนต์ครับ อ่านี่ฮะมาทันพอดีนะฮะน้องต้นขอนแก่นนะฮะนี่ก็เป็นแฟนคลับ ของทั่วไทยนิวนะฮะ เอาของของที่ เอามาถวายยังครับเนี่ย ถวายแล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ยท่าน บิณฑบาตเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยว งดถ่ายรูปนะครับไมค์อยู่ไหนเอ่ยไมค์ไปไหนแล้วไมค์เอาวิหยิบไมค์หน่อยไมค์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 เร็วเร็วเร็วไมค์มา ไมค์มาเร็วเร็ว
ขอความกรุณานะครับอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะครับตอนนี้นะครับให้ท่านครูบาอาจารย์ท่านได้นะครับ
อ่า ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ของผ้าใหม่นะครับขอความกรุณาญาติพี่น้องทุกท่านนะครับอย่าถ่ายรูปท่านตอนนี้นะครับ
ไม่ทันแล้วแม่
เดี๋ยวจะเป็นภาพที่ไม่ ดูไม่เหมาะสม
เดี๋ยวรอก่อนนะฮะเจ้าที่ตำรวจเดี๋ยวรอรอก่อนเดี๋ยวรอท่านให้พรครับหนึ่งให้รอท่านเปลี่ยนของผ้าก่อน นะครับสำหรับที่นั่งกันอยู่ขณะนี้เดี๋ยวรอรับพรนะฮะงดถ่ายรูปนะครับขอความอนุเคราะห์งดถ่ายรูปนะครับวางโทรศัพท์ของท่านไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ ภาพที่นำเสนอผ่านโซเชียลมีเดียแล้วอาจจะทำให้ชาวโลกติติงนะครับ ภาพที่ท่านเปลี่ยนครองผ้าฉันน้ำฉันอาหารนะครับ เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับในการนำเสนอก็ต้องขอให้พี่น้องชาวพุทธนะครับที่เลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาเนี่ยช่วยกันทนุบำรุงนะครับอย่าให้ใครมาดูถูกได้นะครับ ตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ แล้วก็ช่อง YouTube ของทั่วไทยนิว